Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บ นกคลั่งกันนะ นกคลั่งร่าง3นะครับ เฮ้ยมันมีอะไรห้อยมาด้วยนะ เห็นป่ะสีม่วงๆสี่เหลี่ยมอะ คือก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่า เราน่าจะสู้ไม่ได้ก็เลยไม่ได้มาเล่นนะครับ แต่รอบนี้เราคิดว่าเราน่าจะสู้ไหวแล้วนะ อ๋อ มันคือตัวปล่อยพลัง เซตแมวที่ผมเอามาสู้ก็จะมีแมว แซมบ้านะครับ แมว ธรรมดาคลั่ง แคนแคน แมวส่งของ แมวซุ่มยิงร่าง3นะครับ แมวหมึก แล้วก็เอาบัลล็อกมาฟาดด้วยไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหมนะครับ แต่ว่าแมวตัวนี้มันเป็นธาตุลอยอ่ะก็เลย เอาโทคัตสึมาด้วยนะครับ เอามาลดทอนการโจมตีนะ แล้วก็มีไซเบอร์พลังนะครับ ผมว่าผมพลาดอยู่อย่างหนึ่ง พลาดตรงที่ไม่ได้เอา ตองยองมา จะได้เอามาโจมตีตัวนี้ครับเรนเดียเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไซเบอร์พังชะลอแล้วก็เอา มือปืนซุ่มยิงนะครับ ช่วยกันชะลอด้วยนะ ช่วงนี้ก็เริ่มเปิดเทอมกันแล้วเนาะ ก็อาจจะต้องกลับไปทำคลิปแบบเดิมนะครับ แบบเดิมในที่นี้ก็คืออะไรก็คือ ทำช่วงเย็นอย่างเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวรอดูเดือนหน้าแล้วกันครับ ค่อยปรับปรุงตารางการทำคลิปแล้วกันนะ ไหน เฮ้ยแต่ว่ามีแววชนะนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง มอนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมาไม่ถึงครึ่งเลนนะครับ แล้วสองก็คือ เห็นปะมีการชะลอ มีการ โดน damage ของเรา บ่อยขึ้น แสดงว่าเราก็มีโอกาสชนะนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีมอนแค่2ตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าเรนเดียร์แล้วก็ เจ้าอะไรอะตัวเนี้ย <laughs> เอาละมีอีกตัวแดงมาอีก เจอแคสลี่ดูสิ คือไอ้แมว อะไรนะแมวนกเนี่ย มันไม่ได้โจมตีไกลมากถึงแม้ว่าจะโจมตีพื้นที่แต่มันไม่ได้โจมตีไกลมากเห็นป่ะระยะมันไม่ถึงแคสลี่ด้วยอ่ะ ผมว่าน่าจะเก็บง่ายอยู่ แต่แคสลี่ไม่เดินเข้าไปใกล้เองนะ เนี่ยแคสลี่ชอบแหลมเดินเข้าไป แต่น้องเก่งนะแต่น้องชอบแหลมเฮ้ย อย่าให้ไอ้เจ้าตัวนี้มันเดินเข้าไปใกล้กับแมวซุ่มยิงแล้วนะ มาเพิ่มซุ่มยิงไปอีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวตามด้วยไซเบอร์พังไปอีกหนึ่งตัวเอาคราวนี้แหละไม่ต้องเดินกันเลยทีเดียว เฮ้ยมีมอสเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเลย นี่ ไปไซเบอร์พัง บาล็อกยังไม่ทันจะฟาดเลยโดนโจมตีแล้ว นี่ ไว้เดี๋ยวเรารอสุ่มวันที่4ครับ วันที่4ใช่ไหมมันมี collab เมทัลสลักมานะ เราพอเราได้ตัวซ้ำเราก็จะเอาไป อัพ talent ให้กับบาล็อกต่อนะครับบาล็อกกับเคนเคน เอาเซ เฮ้ยรอบนี้มีแววชนะทุกคน แล้วมันเหลือตัวอะไรคลั่งอีกตัวหรือเปล่า <laughs> มันต้องเหลือตัวอะไรคลั่งอีกตัว มีน้องถามมาว่าพี่ไม่เล่นหอคอยด้วยเหรอ เล่นครับเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน นะเกี่ยวกับด่านของหอคอยนะครับ แต่ว่าเล่นถึงด่านไหนไม่ spoil นะเดี๋ยวรอดูตอนเย็นกันทีเดียว ได้แมวนกแล้วทุกคน แมวนกคลั่งนะครับ อาหารแมว30กระป๋องด้วยความเป็นผู้นำตอนนี้มีเยอะมาก รอสุ่มรอสุ่ม ขอต่ออีกด่านหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นด่านซอมบี้นะ ชื่อด่านว่า เยอรมนีนะครับ พอดีถ้าจบเมื่อกี้มันจะสั้นไปนิดนึง เพิ่มมาหน่อยแล้วกันนะ เยอรมนีนะครับ เซต ในการสู้ของผมก็เลยเตรียมเอเลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรตัวชนะธาตุเอเลี่ยนมาหน่อยไม่แน่ใจว่าจะเจอธาตุเอเลี่ยนหรือเปล่าไง ก็ผมยังคงใช้ ผมเอาแมวแท้งออกนะแล้วก็เอาแมวดาวเทียมเข้ามาแทนแมวแท้งเพราะไม่แน่ใจว่าจะเจอเอเลี่ยนหรือเปล่า ในด่านสู่อนาคตบทที่3ที่เป็นซอมบี้พวกเนี้ยเอ้ย ใช่ใช่ใช่ คือเราไม่รู้เลยไงว่ามันจะมีตัวธาตุอะไรเพิ่มมาบ้าง นอกจากซอมบี้ก็เลยต้องหาตัวอะไรมา กันไว้หน่อยนะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะชนะได้อยู่อ๋อเอเลี่ยนหนึ่งตัว ถ้าเอเลี่ยนหนึ่งตัวแบบนี้เราเอาแมวลอยแพไปสู้ก็ได้แล้ว ชนะแน่นอนแบบนี้ ดูจากสภาพแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีบอสโผล่มาอีกหรือเปล่าแต่ไม่น่ามีแล้วมั้งถ้าปล่อยมาในสภาพแบบนี้นะครับ ดูดิ <laughs> มอสไม่ขยับเลยเพราะว่าโดนชะลอหรือหยุดเวลาไปนะ ตูมเรียบร้อยครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับ
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจมนุษย์ คำสอนนี้บรรพบุรุษท่านสอนไว้ อย่าไปเปลืองเนื้อเปลืองตัวและเปลืองใจคิดดีๆก่อนที่จะเลือกใครมาเป็น แฟนเรา